มาพี่น้องคุยเสื้อเสือนะ ส้มผักคุยกับตำบักหุ่ง สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเทตำบักหุ่งก่อน ตำบักหุ่งจวดจาดแห้งเด้อมื้อนี้พี่น้อง อยากนำเสนอ พูดนะ ป๊าดเถอะ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง โอ้ยหิวข้าวหลาย มื้อนี้ ข้าวกันนึ่งเอง มาจ้าพี่น้อง แหวนเพชรทำพิธีเรียบร้อยแล้ว มาลงมือกินนำกันพี่น้องอุ้ยตำบักหุ่งต้มหอยเขานะ หอยมันเป็นมายังไงได้จ้ามื้อนี้หน่อไม้ก็ต้มเอง ผักดองนี่ผักดองแหวนเพชรนำเสนอเลยพี่น้องกรอบๆหอมๆมื้อนี้ก็ได้ผักมาบ่หลายโอ้ยว่าเราน้ำลายแตก ใส่หอยไปละก่อน ว้าดเถอะโอ
คือเสีย้งอะ
เสียงไหม อ้วนเด้พี่น้องอ้วนๆเลย
เป็นอย่างคือว่าหอยอ้วน
ใส่ ฮะ
<coughs>
<laughs> อวบๆอึมๆเลยหอย
เนี่ยเธอจังจะกินไข่แล้ว เธอไม่ให้มัน งอนเรา
เอาแล้ว
จัดประดิษฐ์
จัดประเด็ดพี่น้องกับบุ้งแซ่บแห้ง ใส่เขาก็ให้เดือดแซ่บท้องสตอ เบิดอยู่หัน เอาหยังมาแลกบ่ยอมเด้อตอนนี้ มันสตอเรื่องผักขาเอาลงไป มาเด้อพี่น้องมาเด้อข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
คุยอย่างนี้ ต้องคืน
กับ
อืม
ของหอมเลยนึ่งเอง แซ่บมาเถอะ
อืม
ห้องทองเลยเข่ากัน
ตอนเด็กๆไปหาเก็บตามทุ่งนา เดี๋ยวนี้น่าจะสูญพันธุ์แล้ว
ตอนนี้ไม่ได้กินละยาคายาลาย มาพี่น้องคุยเสียเสียวนะ สมพักคุยกับตำหุ่ง ของกินหลาย ก็จะกินอย่าง ตั้งขนมเส้นทั้งข้าวเหนียว หัวเด้อขนมเส้นหัวเด้อข้าวเหนียว ปลาตัวเผ็ดตัวนี้ หอยหวานหวานหอยหวานหวานพี่น้อง
มากินหอย
ต่อไม่ยังไง ตำยำได้ก็แซ่บตำบักหุ่ง เดี๋ยว มีทุนกันเปิดร้านตำหุ่งให้นางอยู่ ตำหุ่งบักหุ่งก็สิปลูกเอง
กินแล้วจะติดใจ
ที่เราต้องกลับมา คืออีก ผักกรอบก็เข้ากันบักหอยก็เข้ากัน ว่าบักหอยเนี่ย กึดๆเลย ที่ยังต่ำหกสิหน่อยเนี่ย <coughs>
เธอหิวหรือเปล่า ก็เลยดูน้อย
หิวแล้วเนาะ ช้อนนั่นเหรอ ดูบนจาน สดสตอ คุยไปแหละ แซ่บพี่น้อง
ขาวๆเลย
ขนาด เหมือนกินข้าวใหม่เลย เผ็ดตายเบาเรื่องเลยเนาะ โอ้โหนะ ตังเอ้ย นอนหัวซุป เข่งขนมจีนแล้วลูกก็ได้ เดี๋ยวได้ลูก พ่อหิวข้าวอยู่ลูกป้าป้าหิวข้าวอยู่
ข้าวก็ร้อน ส้มตำก็เผ็ด
ใส่อัน ยังก็น้องใหม่ก็ไปอีกเดี๋ยว อะไรไข่หน่อยเลย จือบ่
ไม่จือ
จือบ่
จือบ่แปลว่า
เผ็ดไหม อยากกินแต่ยังเผ็ดๆหลายเป็นไงล่ะมันจะไม่เผ็ดเลยเพิ่นว่าห่อบักพริกลงอีก เขาก็ฮ้อน โอ้พี่น้อง
เธออยากกินหน่อไม้นะมันเผ็ด
ว่าเถอะ ฉันก็ว่าเถอะ
ฉันกินยังเผ็ดเลยนะ
เธอก็ยังบอกว่าขนาดฉันยังไม่ได้กินหน่อไม้เลยเนี่ย จับ กินข้าวก็ยังไม่ได้เลย ข้าวฮ้อน ฮ้อนก็เผ็ด บ่ไหวบ่ไหว บักหุ่งกรอบกรอบเนาะ โอ้โอ้ตายแล้ว อย่างนี้เจียงอย่างหัวหอยเหรอ อุ้ย น้ำแตก
หอยกระหวานเนาะ
หอยหวานหวาน
ทำอะไรตัง ฮะ
แย่งกันอยู่มุมนี้เหรอเหลืออยู่มุมนี้ มันเผ็ดทั้งหมดเอ้า สู้ตาย โอ้ จำไปคำก่อน คุยหลายคำแล้ว เผ็ดเนาะ จ้าสำหรับมื้อนี้ ตำบักหุ่งต้มหอย ผักดอง แซ่บๆคือเก่าจ้าที่เด็ดต้มหอยนา สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า รอติดตามว่าหมอสิเม็ดอีหยังอีกเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า